สวัสดีทุกๆคนครับอยู่กับผม MIMos วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identityv ซึ่งเราจะมาเล่น The Shadow ในสกินทองการเพิ่งสุ่มได้เลยภายใน สิบห้า ลูก โอ้ my god ดวงดีมากๆ อันนี้คือฉันอัดมานานแล้วไง หูฟังเสียบ้าง อืม โดนแบนบ้าง โกรธเลย แล้วคือถ้าฉันโดนแบน ฉันบอกเลย ฉันจะเอาคลิปนี้เป็นคลิปแม่งู อันนี้บอกไว้ก่อน <laughs> ถึงฉันจะเล่นแม่งูกากขนาดไหน ฉันก็ต้องอัดอยู่ดีเพราะว่า มันเป็นสกินโทเมเอะเนาะ จริงๆ ฉันจะอัดสกินโทเมเอะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่มีปัญหาเรื่องหูฟังอันใหม่ หูฟังอันใหม่มันมีเสียงซ่าๆ อันนี้เลยใช้หูฟังอันเก่าในการอัดอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าเสียงจะดีไหม เพราะว่าเอาหูฟังวางไว้ที่เตียง อืม โอเค แบน แบนอะไร โอเค แบนนักเชิดหุ่น จะดีเหรอ ดี ฉันเกลียดมัน ตัวอะไร โอ้ คลิป The Shadow ฉันกลายเป็นคลิปแม่งูอีกแล้ว โอ้ my god ยอดมาก ไม่คิดหรอวะ กูตั้งรูปโปรไฟล์โทมิเอะนี่กูจะเล่นโทมิเอะหรือเปล่า <laughs> แม่ง โรงพยาบาล โอเค เรามีเราเจอคนเน็ตแดงด้วย มันจบแล้วล่ะ หืม นักบวชหญิงเหรอ วอนเน็ตเห็นใจ ผมไม่เห็นใจคุณครับ เพราะคุณแบนไอ้นี่ผม เราเป็นคนเลวเราไม่เคยเห็นใจใคร เพราะ คุณดันแบนตัวละครผมเอง เอาอะไรไปดี เอาบลิงนี่แหละ อืม หมอ หมอโดนบลิงก็ได้อยู่ โอ้โห ชิบหายแล้วฉันดันเห็นตัวละครหนึ่งที่ฉันเกลียดมากๆก็คือจิตรกร เอาจริงดิ กูต้องเจอกับจิตรกรเหรอ สาเหตุที่ฉันเกลียดมันคือมันวางลูกแล้วแม่งก็วิ่งหนีหายไปไหนก็ไม่รู้ ถึงเราจะเห็นตัวละคร กูเป็นตัวเดินดินไม่ใช่กูไปยังไง โอ้ถ้าถ้า The Shadow เจอจิตรกรคือฉันว่าไม่ไหวแน่เลยว่ะ สงสัยฉันต้องแบนจิตรกรแล้วถ้าจะเล่น The Shadow อ่ะ คือแบบเรียกว่าอะไรดีอ่ะ คือเนื่องจาก The Shadow แม่งก็โดนฉีกง่ายอยู่แล้ว เจอจิตรกรฉีกอีก โอ้โห ตายอย่างเครียดอ่ะ โอเค เรามีคนอยู่ตรงนี้ อ้าวไม่ไม่ไม่ไปไหนแล้ววะ ไปไหนนะ นักนักบวชหญิง เอ้ย แม่มดสาว ลืมชื่อ โอเค สาวไปนอกประตู โอ้ย อ้าว สวยนะเนี่ย เอาตัวที่หนึ่ง โอเค เอาตัวที่หนึ่งออกมาไล่ ป้าบ สวย ตาย ให้เขาให้เขาถอนไปก่อนก็ได้ ไม่น่าถอนเสร็จง่ายๆหรอกมั้ง โอ้ย มาบัก โอ้เหมือนเสียงหูฟังหลุดอีกแล้ว โอ้ my god เดี๋ยวเราจะเอาลงใต้ดินเลยนะเพราะว่า จะได้ยากๆได้ตัวปั่นแบบนี้สวยมากๆเอาตรงนี้ดีกว่า โอเคออกมาสาบไปก่อน ไปสาบไว้ไหนวะนะ เอ้าออกทะลุบ้านเลย เอาพังอันนี้ก่อน โอเค ป้าบ โอ้โดนสาบ ไม่น่ามีใครมาช่วยแล้วหรอมั้ง เดี๋ยวฉันจะสาบเธอคนนั้นทิ้งไว้ อุ้ย สาบ ป้าบ สาบจิตรกร คนที่สาม โอ้ยโอ้ยเสียงรุดอีกแล้ว หูฟังจะบูดเกินไปไหม เอ้านักโทษถูกช่วยตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเอ้า เอาสาม ป้าบโอ้ย ป้าบถูกช่วยตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เธอจะหนีเราไปไหน อุ้ย ขอตีสักหนึ่งที เหมือน จับนั่งเลยก็ได้นะ ไป เดินต่อ ตายแล้วหนึ่ง เอาอยากได้โอ้โหไม่อยากได้ใครเลยตอนนี้ แต่แม่มดสาวน่าจะเป็นตัวที่ไล่ง่ายที่สุดแล้ว เพราะงั้นเราจะเลือกแม่มดสาว อืม สาวไว้นอกบ้าน อุ้ย กันหน้าต่าง เอาตัวที่หนึ่ง โอเค เดินตามมาเดินตามมาเด็กๆ โอเค ป้าบสวย สวยมาก ได้หนึ่งแผลได้หนึ่งแผลแบบนี้กลับไปไล่ดีกว่าไหมเออ คนคุ้มๆแบบนี้มีที่ไหนในโลก อืม ป้าบ เอา ป้าบ เอา เอาตัวหนึ่งมา ว้าย ป้าบ เอา ป้าบ สวย มันต้องมีหนึ่งคนที่มาช่วย โอ้โห แล้วแม่มดสาวได้เกรดแบบนี้ กูแตก กูแตกช่ำ โอเค มีใครปั่นเครื่องอยู่ไหม มีคนปั่นเครื่องนั้น เดี๋ยวจะเอาตัวที่สามเฝ้าไว้ เดี๋ยวฉันจะไปเอา โอ้ย มีคนมา ตัวที่สาม ป้าบ ป้าบ ช็อกสุดขีด โอเค เอาตัวที่สาม เอาตัวที่สาม อืม เอาต้นกำเนิดดีกว่า จับนั่งเลย เออ ตัวที่สอง ตัวที่สองไล่ โอ้ สามนักบวชหญิงแล้ว เอ้ย นักบวชหญิงอีกแล้ว ตัวที่สาม เฮ้ย เอ้ย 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 ได้หนึ่ง ต้นกำเนิด เขาเสร็จแล้ว ปล่อย ป้าบ เอ้า ป้าบ โอ้โห แก๊ง แก๊งมาจากไหนเนี่ย อืม เอ้ย โอเค บัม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  กลับมา เอ้ย ตัวที่สาม ไม่เป็นไร เรา เรากลับมาคนนี้ก็ได้ อืม เพราะยังไงเราก็สาบจิตรกรไม่อยู่ โอ้ย โอเค ยังไม่ไปด้วย เอาตัวที่สาม พังไม้ เอาตัวนี้ออกไปไล่ เดี๋ยวกลับมา กลับมาสาบ สาบแม่มด แม่มดสาวก่อน โอ้ ตัวที่สาม อืม โอ้ โดนสาบ ป้าบ โอเค เอาของหมอ สาบ อืม ได้อยู่ โอเค แล้วแต่ทำไมเราไม่โดนรูปวะ อืม อืม ป้าบ โอเค สวย ตายแล้วอีกหนึ่ง สวยมาก สวย ว้า ว้า แปลว่ามีหมออยู่ในแถวนี้ นั่นไง เจอแล้ว โอเค อืม เขารู้สินะ ตามมา ตามมาข้ารับใช้ของข้า เออ เอาตัวที่สอง ปล่อยไหล ตาโห ปาบ เอาอันนี้ตาม อุ้ย ปั่นเสร็จแล้ว เอา ป้าบ โอเค เหมือนหมอจะยังไม่ถูกจับนั่งนะ ตอนนี้ตัวนั้นไม่น่าเหลืออะไรแล้ว เราจะจับคนนี้นั่งเลย โอเค เอาตัวละครนี้กลับมา โอ้ย เหนื่อยมาก เหนื่อยมากแต่ยังไม่จบ เดี๋ยวหาหลุมก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย มีคนอยู่แถวๆนี้ แต่เรามองไม่เห็นนะ เฮ้ย ไม่ใช่ กรอบรูป มันมีคนอยู่ มันเขาบอกว่ามีคนอยู่แถวๆนี้จริงนะ เฮ้ย อ้าว เอ้ย อืม สาบไว้ เอาคนนี้ก่อน โอเค ตามหมอไปเลย ฉันว่าคลิปนี้มันจะออกมาดีนะ <laughs> เสียงมันคงไม่แทรกเยอะนะ โอ้ไม่นะ หูฟังหลุด อุ้ย อ้าว สวย เอาอันนี้สามเหรอ เฮ้ย สักพักตรงนั้นมีหลุมนี่ไม่หานะ รีบเดินแล้ว มีหลุมเปล่า มีหลุมไม่เอ่ย มีหลุม อ๋อ มันมีหลุม แต่เธอไม่มีทางหนีรอดจากฉันหรอก เฮ้ย ฉันสาปเธอแล้ว สวยเวอร์ แคปก่อน แคปก่อน ขอแคปรูปนิดนึง เอา เอาไปทำปก <laughs> แคปให้ดูเลยตรงๆว่าเราทำปกตอนไหน อืม ฉันชอบค่าท่าท่าข้ามหน้าต่างของโทมิเอะมาก บอกเลยสวยมาก อืม คอนเทนต์เปลี่ยนกระทันหันจาก The Shadow กลายเป็นโทมิเอะเฉย <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย